ผมนายพงศักดิ์ตานีครับ
เย็นนี้เขาจะเข้าไปในเมืองด้วยไง
สวัสดีครับผมนายธวัชชัยอินภูมิครับ
เย็นนี้เขาว่าเขาจะเข้าไปในเมืองด้วย
วันนี้จะมาสัมภาษณ์รุ่นพี่ครับ เกี่ยวกับการเข้ามาศึกษา
เออไอ้บูมยังไม่กลับไง
และการจบออกไปจะมีงานรองรับหรือไม่ครับ ไปถามพี่เลยนะครับ
ถามพี่วิทยาครับ
อินอะในใจตอนนี้
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เฮ้ยอ๋อมึงทำไปเถอะแล้วไม่ถ่ายเนี่ย
อยู่ในมอกัน
เอาอย่างหนัง
พี่มีแนวทางยังไงครับที่มาศึกษาที่ เกี่ยวกับวิชาพืชศาสตร์นะครับ
เออคือปกตินี่ที่พี่เรียนอยู่ที่สุโขทัยนี่คือ
เออ เนี่ยว่า
ก็เรียนสาขาพืชอยู่แล้วแต่ว่าเป็นสาขาพืชสวน
เนี่ยถ่ายทำเสร็จนี่ว่าจะเข้าไปไง
แต่ว่ามาต่อที่นี่พืชพืชไร่
เข้าไปอ่ะ
คือแนวมีแนวทางคือว่าจะเปลี่ยนแปลง
ไปหาเพื่อน
จากที่บ้านที่บ้านนี่คือทำเขาสวนอยู่
ฮะ
เออเรามา นั่นเป็น
เพื่อนเขากลับวันนี้
มันคือจุดหลักประเด็นหลักที่ว่าหมักใจที่มาเรียน
เออ
จะสืบทอดยังไง
ฮะ มึงให้เขายืมรถใครอ่ะ
สืบ สืบทอดโดย
แล้ว แล้วมัน
การ
น้ำมันให้เขายืมหมอ
แนะนำแนะนำที่ว่าเด็กที่ว่าจะเข้า
ไว้แต่วันนี้เขาก็จะเข้าไปวันที่ไหน
จะเข้ามาใหม่ ครับ
ปล่อยไอ้
โดย การพาพามาชมที่บริเวณที่ว่า
เอา
ที่ว่านี่ครับแปลงแปลงแปลงพืชแปลงพืชที่ปลูก
เขาจะเข้า
แปลงสาธิตของ
อ่า
พืช
เอาแล้วเล็กละ
พืช ครับ
แล้วพี่มาเรียนนี่มันจะมีงานรองรับอะไรบ้างครับ
นะ
จบไปครับ
จบไปแล้วครับ
จบไปนี่ก็น่าน่าจะมีครับเพราะ เพราะว่า
นะขอ
ตามแถวบ้านนี่
ก่อนห้าโมง
อบตอบตนี่ก็มี
ตอนนี้กี่โมงละ
มีรับ
ขอก่อนหกโมงได้ไหมถ้างั้นอ่ะ
ครับ
ขอก่อนหกโมงได้ปะประมาณนี่แหละ
งานรองรับมีเยอะครับ
ก็
ขอก่อนได้ไหม
มันก็มีแต่ว่ามัน มันก็
ขอก่อน
มันแล้วแต่ว่าคนว่า คนจะเลือกงานหรือไม่เลือกถ้าว่าเป็นคนเลือกงานนี่ก็ จะเข้างานได้ได้ยากเพราะว่า มีแบบประเด็นหลายประเด็นที่ว่าจะต้องเลือก
หกโมงครึ่งแล้วกันเต็มที่เลยตู
ให้ ให้ได้
ให้เต็มที่เลยแค่หกโมงครึ่ง
อ่า
ไอ้แล้วพี่มาเรียนที่ราชมงคลนี่ใครเป็นคนแนะนำให้พี่มาหรือพี่รู้จักโรงเรียนนี้ยังไง
จริงๆ ถ้าจะเอาอะถ้าจะเอา เพราะว่ามึงก็มีธุระเหมือนกันไง
คือปกติ ที่ มีพี่ชายที่มาเคยเคยเรียนจากที่นี่แล้วจบไปแล้ว
อ๋อ
ก็เลย เขาบอกว่าเออเข้าง่ายเข้าง่ายออกง่ายเออก็เลยพี่พี่ก็เลยมามาเรียน
พี่จะมีอะไรแนะนำน้องที่อยากเข้ามาเรียนเกษตรครับเพราะเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีคนเรียนครับ
เออตอนนี้ ถ้าพี่จะแนะนำก็คือว่า
ไม่ต้องมา
จะแนะนำไปในทางที่ ให้แบบทางบ้านอะไรทางบ้านของพวกนักศึกษานี่
ขอขอก่อนหกโมงครึ่งได้ไหมถ้าเกิดแกไม่ไปแกไม่ไปครับ
ลองปลูกก่อน ลองปลูกที่ว่าพืชพวกพืชที่ว่า
มันอยู่ที่แกจะเสน่ห์เท่าไหร่ไปไหน
สามารถที่จะเจริญเจริญเติบโตได้ดี
นี่แหละ
ลองปลูกไว้ที่บ้าน
ครับ
ปุ๊บแล้วมาศึกษาที่
แม่ว่าจะไปไปอ่ะ
ที่มหาลัย ว่าดูไอ้ที่การเปลี่ยนแปลงใช้หลักการของทางมหาลัยไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่ทางบ้าน
ครับ แล้วการเรียนยากไหมครับ
การเรียนนี่ก็ มันแล้วแต่บุคคลนะครับเพราะว่าถ้า
ได้แล้วจะ ครึ่งละ
คนคิดว่ายากมันก็ยากแต่ถ้าคนคิดว่าง่ายมันก็ง่าย
มันไม่ให้
แต่แต่พี่นี่คิดคิดว่าไม่ยากเลยครับเพราะว่า
เออ
มันก็เหมือนกับ เรานี่ใส่ใจกับตรงนั้นจุดนั้นหรือเปล่า มีคำถามอะไรไหมครับ
แล้ว ที่ปีสี่แล้วปีหน้าก็ออกไปทำงานแล้วใช่ไหมครับงานที่ฉันทำคืออะไร
เอ่อตอนนี้พี่ยังไม่ได้สมัครครับ เพราะว่า ก็สมัครไปที่หนึ่งคือที่ไปสอบที่ นเรศวรแต่ว่าพี่ไม่ได้ไปสอบเพราะเมื่อวันศุกร์ แต่ว่า พี่ก็กะว่าไปทำที่อบต
แถวบ้านนะ
แถวบ้านแถวบ้านครับเพราะว่าอบตนี่เขาเขาจะรับที่ที่ว่าพวกจบเกษตรนะครับ
เอ้ยนี่ก็ขอขอบคุณพี่ โต้งด้วยนะครับ
ตรง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ